สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ
แม่
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ซื้อหาแล้วนะ
มื้อแลงพ้อกันอยู่ที่พุทธมณฑลอีสานครับ ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ชมฟรี
ว่าสิไปเบิ่งหมอลำ
เบิ้งแล้วเนาะ
พอตั้งใจมาหาอีหลาเลยมานี่ก่อน
แม่น
ค่ะกินยังไป
ยังอยู่ค่ะ
บอกคือเสียง
งานที่สี่ที่ห้าแล้วเนาะติดตามดูอยู่เนี่ย
แม่นอยู่ มีแต่งาน สู้ๆค่ะ
ลำเพลินโชว์ก็มาวันวันที่สิบสามก็มา
มันโชว์เล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วมาอยู่ สาวน้อยติดงาน
งานหลายมื้อครับมื้อนี้เป็น
เดี๋ยวเจอกันตอน
มื้อ สุดท้าย
ไปพักผ่อนค่ะสู้ๆกินยังไม่
ชมฟรี
ว่าก่อนค่อยกินยัง
แม่น้อยไปใส่
หน่อย
มาแล้วบ่ ไปร้านกาแฟบ่ ไป อากาศวันนี้ สามสิบสอง องศาครับ
ขึ้นเมิบเมิบเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าถือฝุ่นซุมื้อ
ที่ ขอนแก่น
ถ้าอีหลามาตากแดดแก่ไข่เต็ม
ถือฝุ่นอยู่ซุมื้อแม่
ช่วงนี้เป็น อากาศเริ่มร้อนเริ่มแห้งครับฝุ่นหลาย
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวแบบหนาวก็หนาวบักคักแบบนี้นี่ฝุ่นเหมือนที่นี่สมองเหมือนที่นี่
แองจี้ไปใส่
กาแฟ
ตอนนี้ก็ ถึงหน้างานแล้วครับ เลยไปนี่ประมาณ กิโลหนึ่ง กิโลสองกิโล
นึกว่าหุ่น นึกว่านางแบบ
ทำอะไร
แองจี้นั่งไกวห้างครับ
อีกแล้วเหรอ
มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ ชมฟรีที่ พุทธมณฑลอีสานขอนแก่น
พ่อ
ฮะ จักบาทเอาสิ
ตอนนี้แบ่งเขาแหมไปเอา ดอยน้ำปอดเลย
ไม่น้อยไปใส่
พี่บ่
เบอร์ดิ
มากดแหม่
มื้อนี้มาฮอดแต่เว็นครับ ตอนนี้บ่ายสี่โมงครึ่ง มาฮอดแต่เว็น แวะมาเข้าห้องน้ำปั๊ม มีของฝากครับ จากแม่ เอฟ ซี ครับ
จ้า
ส้มโอ เอาวางนี่ก่อนก็ได้ ส้มโอทองดี
แม่ว่าให้มาอยู่ พุทธมณฑล
พุทธมณฑลอีสานเด้ครับบ่แม่น
อีสาน
บ่แม่นพุทธมณฑลสายสี่สายห้าเด้
อู้บินเอาแล้วคันจั่งซั้น
พุทธมณฑลอีสานขอนแก่น
หอเอา
ตำบลศิลา
ฮอ ฮอฮอกับหาพี่น้องหาฮอหาหา
พี่น้องที่โอนมาลัยมาทางเพจก็เดี๋ยวเข้าไปอ่านครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามครับ มาลัยพลังเงียบ เจ็ดสอง
ในเจ็ดสองยังมาอย่างต่อเนื่อง ระหว่างนี้ที่ทักมาในเพจหรือว่าทักหาแม่หน่อยก็เราก็เขียนลงเฮ็ดมาลัยคือกันอยู่จ้ะเพราะว่ามื้อนี้
โอ้
บัญชีก็อยู่หน้าเพจครับ ถ้าทักถ้าพี่น้องทักมาในเพจกดเบิ่งหน้าเพจจะมี หมายเลขบัญชี ที่สนับสนุนมาลัยครับ เป็นของธนาคารกสิกรไทยครับ
สำหรับเสื้อแถมฟรีของน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ ตอนนี้มีนำจ่ายแล้ว มีนำจ่ายแล้วนะจ๊ะ ในเพจรัตนาพรแบรนด์ตอนนี้
สนใจเสื้อก็ทักเพจได้เลยครับ รัตนาพรแบรนด์ครับ
ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นฟรีส่งอยู่ตัวละร้อยเศร้าเท่านั้นพี่น้องจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท พร้อมส่ง เป็นเป็น free size นะเป็น free size น้องอิง
มื้ออื่นพ้อกันอยู่อำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับ สตึก
โอ้ย
จากขอนแก่นไปบุรีรัมย์ครับมื้ออื่น สตึก
โอ้ยเสียจังเลยอ่ะ
อ้าวแม่น้อยหายไปไสนี่
อ๋อ
แม่หน่อยเขาชั่นทำสมาธิ
กิน อันนั้นบ่ ข้าวบ่สุกบ่
เขาบ่สุขบ่สำบายท้อง
ยืนบ่
ยืนท้อง
ท้องอืด
ยืนท้องติ
เมื่อวานนี้น้องยิงกับขึ้นฉากกับโดเรมอน
อย่าลืมอย่าพลาดครับ ชมฟรี
วันนี้ก็น่าจะขึ้นฉากกับโดเรมอนอีก
คืนนี้
เขาต้องหาอีหยังไปแกล้งโดเรมอนหรือเปล่า
ชมฟรี
เมื่อวานนี้พี่สามใส่ชุดโดเรมอนขึ้น
มันโดเรมอนเลย
วันนี้พระเอกออฟมาบ่
ครบสามมื้อเลยเด้อจ้ะ
บ่
น่าจะบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นเป็น คืองานที่ออฟบอกว่าหยุดสามวันก็จะครบพรุ่งนี้พอดีอาจจะบินมาลงขอนแก่นพอดีว่าจะมาจากกรุงเทพบินมา บางว่าก็แสดงความยินดีกับพี่ออฟนะคะ ได้มีโอกาสแบบร่วมคอนเสิร์ตใหญ่เนาะเข็มศิลาเนาะเป็นโอกาสของศิลปินที่น้อยน้อยที่จะได้มีโอกาสขึ้นมาขึ้นมาที่ดีที่สุดส่วนน้องออฟแบบออร่ามากๆออร่ามากๆอยู่ในคอนเสิร์ต
เบิ่งเจ้าของแสดง
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ทาง
เดี๋ยวพอกันเด้อค่ะ
YouTube ครับ ทางเพจก็เป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่สบายนะสบายดีแต่ว่าแค่มันขึ้นหัวเฉยๆบ่ได้เป็นไข้เด้อค่ะ
ไม่ได้มีไข้นะจ๊ะ
แต่ว่าหมู่ก็สิอยู่ในช่วงนี้ล่ะช่วงปรับอากาศนี่ล่ะ อากาศมันเปลี่ยนเหมิบไปเลย
อืม
ช่วงนี้ก็
เป็น
หลายๆคนเนาะหมอลำเสียงแหบเสียงแห้ง
พอเอกแล้วสิได้ขึ้นแทน
งานก็หลายบ่ได้พักแหน่ถูกฝุ่นแหน่ก็ธรรมดาครับ
เราเป็นคนไม่ใช่หุ่นยนต์
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
เนาะ
สวัสดีครับ